ฮัลโหล
กลับมาพบกับ Youpik Unbox
แกะกล่องลองเลย แน่นอนว่าต้องมีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำสาวๆ ใช่ป่ะคะพี่เอิง
นี่เลย เลอซาชา
Lesasha Infrared Radiant Series ที่หนีบผมอันสุดปังนั่นเอง พอเราแกะกล่องมาเราก็จะเจอถุงกำมะหยี่เอาไว้ให้เราแบบใส่น้องเวลาเราใช้งานเสร็จอ่า
อ่า สะดวกสะดว กทั้งถุงหน้าตาแบบนี้ค่ะอ่ะ
แล้วพอหยิบออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องสีฟ้าสดใส ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะคะพี่เอิงเขาจะมีเอ่อจอแสดงผลสุดพิเศษที่เรียกว่า Live Digital Display
โอ้ล้ำอยู
ถูกหลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วใช่ปะคะ
่
คือเขาจะขึ้นหน้าจอมาเลยว่า ตอนนี้อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี้ยเท่าไหร่
อ่าโชว์แบบว่ากี่องศา
ถูกต้องซึ่งสามารถแสดงอุณหภูมิได้ตั้งแต่
อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยสามสิบ
อืม
องศา
อืม
แล้วก็สามารถแบบปรับลดบวกลบเพิ่มได้ว่าจะเอาอุณหภูมิที่เท่าไหร่
อ่า แบรนด์เนี้ยเขาจะเด่นมากนะคะ เรื่องแผ่นเคลือบทัวมาลีนมาแล้ว ซึ่งมันจะทำให้ผมอ่ะมันจะทำให้ผมเราไม่เสียจ้า
มันมีดียังไงพี่เอิง อ่า
หนีบกันทั้งวันทั้งคืนเช้ายันเย็นก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันดูค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ
ปัง เลิศ
วันนี้นะคะ เอิงจะมาโชว์วิธีการทำผมหนีบตรงแล้วก็มุ้มปลาย ง่ายนิดเดียวง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ก็เรานะ ลองหนีบตรงแบบนี้ แล้วก็ม้วนอย่างนี้ค่ะ เห็นปะ ง่ายมากอ่ะ นิดเดียวเอง นี่
ก็เป็นสาวเกาหลีกับพี่เอิงกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มิกกี้จะมาสอนการเป็นสาวชิคสาวเก๋
เราก็แบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ ก็คือปกติมิกกี้จะเลือกช่อหน้าสุด เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าองศาที่เราจะดัดเนี่ยมันจะประมาณไหนนะคะทุกคน อ่ะเราก็หยิบมาหนึ่งช่อ หลังจากนั้นเราก็มีจุดเริ่มต้นของผมนะคะ แล้วก็หักข้อมือนิดนึง หักเข้า เลื่อนลงมา บิดออก อ่ะ แล้วตอนสุดท้ายเราก็จะบิดเข้า เห็นไหมคะทุกคน แค่นี้เราก็จะได้ลอนมหาสมุทรแล้วหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วกับผมของเรานะคะ
ผมดัดลอนสาวเกาหลีหนึ่งแล้วก็สาวแบบสายฝอหนึ่ง
ด้วยฝีมือของ Lesasha รุ่น
Infrared Radiant Series นั่นเอง
ผมไม่แห้งแน่นอนดูจากผมของเราสิ
แอบบอกนิดนึงพี่เอิงว่าสามารถเข้าไปช็อปได้ในแอป
อืม
Youpik นะคะ นอกจากนั้นสำหรับ Youpikker นอกจากจะแชร์แล้วให้เพื่อนมาช็อปอ่ะ
อืม
ก็คือได้ค่าคอมไปด้วยไง
โอ้โห
อ่า น่าสนใจใช่ปะคะ
เก๋เวอร์เวอร์ค่ะ
เอาเป็นว่า
อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยเนาะ
สำหรับวันนี้สองสาวเล่าเรื่องของเรานะคะกับ Youpik Unbox แกะกล่องลองเลยต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แกะกล่องลองเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย